สบายดีทุกคนสวัสดีครับ พบพ้อกับบ่าวลาวอีกเช่นเคย มื้อนี้ก็มา คฤหาสน์ ของเจ้านายครับ ทางนี้ก็ทางซ้ายมือที่ไปคฤหาสน์คฤหาสน์อีกคฤหาสน์หนึ่งครับ อันนี้ นี่คฤหาสน์อีกคฤหาสน์หนึ่งก็คือคฤหาสน์ คฤหาสน์ที่หนึ่งคฤหาสน์ที่สองครับ มีสอง มีสองหม่องเนาะ ในพื้นที่เดียวกัน แต่บ่าวลาวสิออกไป หาที่พักข้างนอกครับ พาพี่น้องไปชมบรรยากาศ ด้านนอกวิวธรรมศาสตร์งามๆพี่น้อง มีรปภต้อนรับอย่างดี นี่ขนาดในต่างจังหวัด ของเมืองไทยเลยนี่พี่น้อง ขนาดต่างจังหวัดเลยนี่ อลังการปานนี่ เดี๋ยวออกไปเบิงวิวธรรมชาติ ถนน เป็น ทางหลวงชนบท ทางหลวงชนบทครับทุกทุกท่าน พาทุกคนเขาไปเบิง วิวธรรมชาติสวยงาม นี่ครับ เป็นทางหลวงแบบ จากหมู่บ้านเชื่อมต่อหมู่บ้านเนาะ แล้วก็สิมีวิวบรรยากาศสวยงามครับ มามาช่วงนี้ฝนตกใส่แหน่หน่อยมันก็สีเขียวแน่ล่ะครับ พวกหญ้าใบหญ้าข้างทางเนาะ ข้างทางนี่เขียวแล้ว มาเมื่อก่อนนี่เป็นเหลืองๆครับ มันแห้งหมดละ ก็ถือว่าสวยงาม เป็นเขียวขจีตามข้างทาง นี่คือถนน ชนบท แบบแท้จริงพี่น้องออกมาก็จีเขามาเป็นแบบ เป็นไฮเป็นสวนเนาะ เป็นไฮเป็นสวนชาวบ้าน ถือว่าได้บรรยากาศอีกแบบนึงพี่น้อง มีทางเข้าไปในป่าครับ โอ้ก็ปลูกทุเรียนปลูก หลายอย่างหลายแนว ทางก็สีแคบๆพี่น้อง โอ้ส่วนมากก็เป็นไร ของชาวบ้านเนาะ แถวนี้ดินสีแดงหมดเลยนี่ นี่คือทางที่ว่า ไปเขาป่าครับพี่น้องแต่ว่า เป็นทางที่บ่ค่อยเจริญ ก็ถือว่าลาดยางก็ถือว่าเจริญล่ะครับแม่นผมว่า ว่าขาดการบำรุงรักษาเพราะว่าเป็นเป็นเส้นทางแบบ เอ่อบ่ค่อยสัญจรเนาะคนประชาชนบ่ค่อยสัญจรส่วนมากก็มาแต่ตะไลเจ้าของมาแต่ไฮ่แต่นะแต่สวนพี่น้อง อีกอย่างในนี่ก็บ่ได้แม่นมีที่ท่องเที่ยวเนาะ นี่เป็นทีของ ซี พี หมดเลยครับทั้งขวามือ เราพาไปชมบรรยากาศ ถนนชนบทแบบ อยู่ในสวนในป่าครับ นี่ขนาดในสวนในป่าได้นี่ มีรถชาวบ้านอยู่เพราะว่าเขาก็อยู่ตามหมู่บ้านตามบ้านตามสวนเนาะเขาก็ย้ายมาออกมาอยู่ข้างนอกพี่น้อง บรรยากาศดีดี บ่าวลาวบ่เคยขี่เขามาจักเทื่อเด้ ถามเขาแล้วเขาว่าก็เป็นบ้านแบบ อยู่ไผอยู่มั่นเป็นสวนไผสวนมั่นจังซี่นะ อยู่ตามที หน้าตีสวนของเขา บ้านบ่กี่หลังครับ โอ้ นี่ละบรรยากาศที่แท้จริงพี่น้อง ติดภูเขา เบิ่งขนาดบ้านบ่กี่หลังคาเขาก็ยังมีน้ำประปาให้ สายไฟเข้าถึงหมด ทุกหม่องทุกบ่อน บ้านห่างๆ ขนาดซ้ำนี้เขายังมีแบบน้ำประปาไว้ให้ชาวบ้านใช้เนาะให้ประชาชนได้ใช้ ขนาดบ่ค่อยมีหมู่บ้านเลยนี่ บ้านห่างๆกัน อยู่ตามสวนตามไร่ครับ ทางนี้มันก็ลัดออกไสนอนี่ ลัดออกเส้นใหญ่ได้บ่ คือสิบ่ได้ดอก บางทีละบ้านเขาก็แบบห่างๆครับ อยู่นี่สามหลัง อนาคตก็บ่แน่ละคน เขาก็สิขยับขยายออกมาอยู่ ตามสวนตามไร่เขาเจ้าเนาะ อยากอยู่จังซี่เด้พี่น้องเอ้ย มันสิเงียบสงบดี บ่มีบ้านคนเลยแถวนี้ สิมีออกห่างๆ อันนี้เป็นอีหยังคือมาอยู่นึง เลิกแท้ บ่มีคนโอ้มันห่างแล้วพี่น้อง ห่างแล้วบ่มีคนมาอยู่แล้ว โอ้ยอย่างดีพี่น้อง ได้วิวธรรมศาสตร์ โอ้ก็ปลูกผักขาไหม โอ้บ่มีคนเก็บไปบ่ หลายขนาดยอดผักขาพี่น้องเอ้ยซ้ายมือเนี่ย โรงเรียนบ่หรือหยังวัดโอ้เป็นวัดพี่น้อง วัดอยู่ซ้ายมือ เบิ่งบ่าวลาวสิไปเบิ่งมันทะลุออกไสนี่ โอ้ออกไสได้นี่ ออกเส้นใหญ่ได้บ่นอนโอ้นี่นี่ นี่แต่ว่ามันออกไสเนาะ เลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดี เลี้ยวขวาวะ เนาะลองเลี้ยวขวาเบิ่ง มันสิไปทะลุไสพี่น้อง ไป พาพี่น้องชมบรรยากาศไปนำ โอ้ยให้มันเขาเจ้าปลูก เขามีทีมีทางหลายเนาะคนไทยแถวนี้ บ่เลยแม่นราคาถูกๆเด้อที่แถวนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย มีแต่คนมีเงินในนี่ แต่ว่าบรรยากาศนี่ดีดี อ๋อออกมานี่มันสอดเป็นเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านกับเป็นแบบห่างๆกันพี่น้อง หลังไผหลังมัน แต่บ่าวลาวบ่ฮู้ว่ามันสิสอดออกไส ไปลองขี่ไปเรื่อยๆ นี่แม่เขียวจะอุ่ม บ่ได้อวยเด้อพี่น้องแบบถนนหนทางประเทศไทยเขาแบบสุดยอดอีหลี ในชนบทในหยังนี่สิแบบ ลาดยางหมดปูคอนกรีตหมด โอ้มัน ก็สุดยอดอะเนาะ ฮะ เวลาพยายามแล่นหาทางเป็นลูกรังนี่นี่ก็บ่เห็นจักเทื่อ ส่วนมากก็เป็นทางเขาให้เขา เป็นที่ส่วนโตสีส่วนส่วนบุคคลเนาะ คือแบบโอ้ปากม่วง ก็คือแบบเขาลาดยางหมดละแถวนี่พี่น้อง ทะลุออกใส่นอ นี่คือ อำเภอปากซ่องครับจังหวัดนครราชสีมา บ่รู้ว่าถนนเส้นใดพี่น้องบ่รู้ว่าหมู่บ้านเส้นใดแต่ว่ามันลัด จักสิไปทางใดล่ะ บ่าวลาวก็บ่เคยมา มาครั้งแรกนี่แหละเส้นนี้ แต่ก่อนเคยเรียนแต่พูนทางพุ่น ทางที่ไปเขาใหญ่ลัดเขาใหญ่ได้เดลีโฮม เดี๋ยวมาเส้นนี้บัดบ่เคยมาพี่น้อง ส่วนมากก็เป็นแต่สวน สวน เป็นไร่เป็นสวน ชาวบ้านเนาะ รถขนน้ำ ขนน้ำไปสวนนี่นี่ ทะลุใส่นอ โอ้ย บ้านคนก็อยู่แบบห่างๆกันเลยเนี่ย ไป ทะลุใส่กับทะลุบ่หลงทางดอกบ้าเล่า คิดว่ามันต้อง อ้อมไป ใส่กันได้หมด จะมักแบบวิวธรรมศาสตร์พี่น้อง สวยงาม พาพี่น้องมาชมวิว ชนบทของเมืองไทยว่าเขาอยู่จังไดเป็นจังไดวิธีการ อยู่การสร้างบ้านแบบ อยู่ตามทงตามไฮ่พี่น้อง ถนนหนทางการสัญจรไปมาสะดวกสบายอีหลี นี่เบิ่งที่ละทางเลี้ยวเขา ยังเป็น อันนี้ลาดยางเมิด อ๋อมันออกไปพุ่นได้ ออกไปเส้นเฮามาวังหันนี้ แม่นบ่ เส้นบ่าวลาวที่เลี้ยวออกจากสถาบันวังหัน แม่นบ่วะ อุ้ยเป็นฟาร์มบ่แถวนี้ สวนบักเขียบพี่น้องสวนบักเขียบ สวนน้อยนา ทะลุออกใส่วะ ทะลุออกใส่นอ นี่แหละ ทางชนบท ตามหมู่บ้านต่างๆเขากับแบบอยู่แบบ บางเทื่ออยู่ในสวนในไร่ ถือว่าโอเคเลยบรรยากาศอยู่นำ ตามหมู่บ้านแนวนี้แบบที่ไผที่มันพี่น้อง อู้นี่สวนทุเรียนขวามือ เจ้าของเดียวกันบ่นี่กับทางซ้ายมือคือรั้วคือกันเฮ็ด หัวคือกัน รวยคักเนาะ ที่หลายแฮง โอ้ฮอดใส่ละ สอดปองไดเนาะบ่า นี่ก็เป็นหมู่บ้านแบบ โอ้เขาสร้าง บ้านบางหลังกับบ่มีไผอยู่บ่มีคนอยู่ โอ้มาออกปองนี่พี่น้อง เข้าใจแล้ว โอเคเข้าใจแล้ว มาออกเส้นที่เขาเฮ็ดใหม่สร้าง สะพานที่มัน ที่มันมีทางด่วนพี่น้องไอ้ทาง ทางด่วนหรือทางรถไฟความเร็วสูงจำบ่ได้ เป็นทางด่วนหรอวะเขาสร้างข้างหน้า อ๋อมาทะลุนี่แหละ โอ้บรรยากาศดีดีพี่น้อง โอ้กว่าหน้าผาแถวนี้คืองามใช่ปะ เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นเบาล่าตรงไปมันสิออกไปถนนใหญ่พี่น้อง มันสิไกลโพดแต่ว่า สิกลับรถ โอ้บรรยากาศแถวนี้ไหม ให้เขาเจ้างามแท้ เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเล่าขอตัวไป หาที่พักก่อน คันออกไปทางหลังนี่มันสิออกไปทางถนนใหญ่แล้ว เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ สิหาเส้นทางใดมาให้พี่น้องเบิ่งให้ชม เจอกันคลิปหน้าครับสบายดีสวัสดีครับ